โอเค เดี๋ยวเรามาดูตานี้กันว่าพี่เข้มจะได้อันดับเท่าไหร่นะ จะดูซิว่าเราจะชนะไหม คือมันเป็นเกมที่สนุกมากเลยล่ะเพื่อนๆ พี่เข้มว่าพี่เข้มชอบนะเกมนี้ เออ มันรู้สึกแบบเหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเลยอ่ะ รู้สึกคุ้มมากที่ได้ซื้อมาเล่น ไข่ไข่ เดี๋ยวเก็บไข่ก่อนอย่าเพิ่งมัวพูดนะ เฮ้ย เฮ้ย เป็นไงเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง <laughs> กระต่ายกูตายเลย เฮ้ยระเบิดระเบิดเก็บเร็วเก็บเร็ว เฮ้ย โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 อืม มันทำไมมันโหดขึ้นวะ เมื่อกี้มันยังไม่โหดขนาดนี้เลย อืม อืม เมื่อกี้พี่เข้มว่ามันยังไม่โหดขนาดนี้เลยเหมือนคอมมันดุขึ้นหรือเปล่า หรือเราเล่นทะเลอะทะล่าเอง ไปไอ้ดำมึงไป เออ ไปมึงไปอยู่ในนั้นเลยมึงไม่ต้องออกมามึงไปอยู่ในนั้น เดี๋ยววางดักทางมาไว้ก่อนเออมันตายแล้วมันตายแล้ว เหลือไอ้ขาวเหลือไอ้ขาว มาไอ้ขาวมาเพื่อนรักมานี่เร็วมาอืม เพื่อนรัก เพื่อนรักเพื่อนรัก ตุ่ม <laughs> ชนะด้วย เป็นไงชนะด้วย <laughs> เป็นไงโอ้ นี่ทุกตาเราจะได้มาตาละร้อยตาละร้อยนะเออดีมาก